สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันในช่องปลาหลี่พากินนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาทำแกงหอยขมใบชะพูนะคะ หอยขมใส่กะทินะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามีหัวกะทิกับหางกะทินะคะ เป็นกะทิที่เราขูดเองนะคะ ก็จะมีอ่า เศษ เปลือก ขุยมะพร้าวนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราทำสดๆเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงของเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีเกลือ มีผงชูรสแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีกะปิค่ะ ส่วนพริกแกงของเราวันนี้นะคะ เราโขลกเองนะคะ พริกแกงของเราโขลกเองนะคะแกงกันนะคะเพื่อนๆ เครื่องแกงของเราก็ มีพริก แห้งพริกสด ตะไคร้ พริกไทยดำ มีหอม มีกระเทียม แล้วก็มีขมิ้นด้วยนะคะ ใส่ให้เป็นเหลืองๆเนาะ เครื่องแกงใต้ก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือขมิ้นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้อาลีโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆ เทน้ำกะทินะคะ ส่วนที่เป็น หางลงไปก่อนนะพี่นะ ใส่หางกะทิลงไปนะคะ แล้วก็เครื่องแกงของเรานะคะ ก็เครื่องแกงโขลกเองนะคะ เครื่องแกงกะทิใต้นะคะ
รอมัน
รอให้กะทิ
น้ำเดือด
ร้อนสักนิดนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ แกงแบบกะทิบ้านๆนะคะเพื่อนๆ แกงหอยขมใบชะพู
นี่ความร้อน
หอยขมกะทิบ้านๆ กะทิแตกมันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เครื่องแกงของเราลงไปเลยค่ะ เครื่องแกง นี่เราแกงน้ำไม่มากนะคะ ขลุกคลิกขลุกคลิกนะคะ น้ำแบบขลุกคลิก พอกะทิเริ่มพุ่งนะคะ เราก็จะใส่หอยลงไปนะคะเพื่อนๆ
ไม่ต้องคน
หอยไปแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้หอยสุกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มี นี่ค่ะ มีเกลือผงชูรสน้ำตาลนะคะ ประมาณนี้เนาะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ของเราก็จะประมาณนี้นะคะ พอปรุงเครื่องเสร็จนะคะ น้ำพุ่งขนาดนี้แล้วเราก็ใส่ใบชะพูลงไปเลยค่ะ ใบชะพูหั่นฝอยนะคะ ใส่ลงไปตามชอบเลยค่ะ ใครชอบทานใบชะพูนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ เป็นยาเย็นเนาะ สามารถรับประทานได้เยอะๆเลยค่ะ ใส่ใบชะพูลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ใบชะพูสุกก็เป็น อันเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไป นี่ค่ะ โอ้โห หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ แกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำขลุกขลิกหัวกะทิลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงหอยของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงหอยขมใบชะพูใส่กะทินะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแกงน้ำขลุกขลิกค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ